Good morning ค่ะ วันนี้พบกับคุณครูเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาฝึกท่องเลขเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะฝึกท่องจาก 20 ไปจนถึง 40 นะคะ เป็นยังไง มาเริ่มกันเลยค่ะ 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40 ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ไหน น้องซันเดย์ลองท่องให้เพื่อนฟังอีกสักรอบหนึ่งสิคะ
เอาเลยนะครับ 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
เก่งมากๆเลยค่ะน้องซันเดย์หงายหลังไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะ พอพวกเราได้ลองฟังกันแล้วลองฝึกกันอยู่ที่บ้านดูนะคะ ถ้าพร้อมแล้วอัดคลิปมาส่งคุณครูเหมือนเดิมเลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย